เฮ้ย เดี๋ยวก่อนวัยรุ่น ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อช่วยกันทำมาหากินกันด้วยนะครับผม อย่านั่งดูเฉยๆกด Subscribe ด้วยกดเลย ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDz Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ไอ ดี Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นหรอ เพื่อนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ กลับมานะครับกับการแต่งตัวนะครับใน Roblox ตามงบต่างๆ กันอีกแล้วครับผม แต่ที่เรียกได้ว่าพิเศษอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามาคอสเพย์นะครับบ่อยมากเลยนะครับโดยงบนะครับที่เราจะมาคอสเพย์ในวันนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเอาใจเพื่อนๆนะครับสายฟรีช่วงปิดเทอมเลยครับผมเพราะว่าการแต่งตัวครั้งนี้นะครับเราจะมาแต่งตัวนะครับตามของนะครับที่ทาง Roblox นะครับแจกออกมาให้กับเรานะครับเป็นของฟรีที่มีถึง สาม อย่างกันเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะมากสำหรับการแจกครั้งนี้นะครับของ Roblox นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราตัดฉากไปหน้าโปรไฟล์นะครับหรือหน้า Roblox กันเลยครับผมคาถาแยกเงา แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในหน้า Roblox ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอเทมนะครับหรือของที่ทาง Roblox เนี่ยแจกนะครับฟรีเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะครับจะเป็น สาม ตัวนี้นะครับอ่ะจะเป็นป้ายนะครับนี่ที่เขียนแบบนี้ข้างหลังของเรานะครับผมพร้อมกับในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าเอ่อแขวนคอนะครับอันนี้มาเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับสามชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อให้ดูไม่ยากเกินไปผมจะอ่ะปิดการมองเห็นของตัวเองไว้นะครับ อ่าปิดไม้คอร์ดผมนะครับให้เห็นแบบชัดๆก็คือจะมี สาม ชิ้นนี้นะครับผมนี่ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายนะครับที่เขียนว่า Free Lil Nas X นะครับผมอ่าที่จริงมันน่าจะต่อคำนี้ด้วยเนาะโอเค อันนี้อาจจะเอาเขียนไม่หมดนะครับคาดว่า <laughs> โอเค ก็จะเป็นสำหรับตัวป้ายตัวนี้นะครับที่เราสามารถรับได้ฟรีนะครับผมแล้วก็จะเป็นรองเท้าอุ้ยรองเท้าตัวนี้ก็เท่นะมีสีรุ้งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับอันนี้เป็นแขวนคอเรานะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นคล้ายๆป้ายนักโทษนะครับไม่คล้ายนะครับมันคือป้ายนักโทษเลยในส่วนตรงนี้อ่าเดี๋ยวนะครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาแต่งตัวกันเลยนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่อยากได้ในส่วนของไอเทมสามชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งนะครับไว้ใต้ คอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่อยากลองแต่งตัวแบบสายฟรีดูนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองพาเพื่อนเนี่ยมาแต่งตัวเลยนะครับสำหรับไอเทมสามชิ้นนี้นะครับว่าเราจะแต่งออกมาให้อยู่ในรูปแบบไหนนะครับผมก่อนอื่นเลยเคลียร์พวก accessory นะครับผมอ่ะเคลียร์พวก accessory นะครับจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับหน้า Roblox ของผมเนี่ยมันยังไม่ได้รับของนะเพื่อนๆอ่ะก็คือผมยังไม่ได้กดรับนะครับแต่ทีนี้ผมจะกดรับเลยสำหรับไอเทมชิ้นที่หนึ่งนะครับผมนี่ฟรีครับเป็นของฟรีชิ้นที่สองจัดไปฟรีอีกแล้วนะครับต่อมานะครับชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายแล้วไปนักโทษเนี่ยผมคาดว่าการแต่งตัวของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นสไตล์นักโทษแล้วแหละครับมัน <laughs> เออมันต้องเป็นสไตล์นักโทษแล้วแหละอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ reset reset สักรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ โอเคจัดมานะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็กดใส่เลยสำหรับไอเทมพวกนี้นะครับผมกดใส่มาทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านะครับเออเอาจริงมันก็ดูดีอยู่นะ <laughs> ทีนี้เราจะแต่งตัวเป็นสไตล์นักโทษนะครับเราต้องไปดูในส่วนของเสื้อผ้าฟรีผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผมอ่าไปดูในส่วนของเสื้อผ้าฟรีนะครับผมคือที่จริงนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะใส่เป็นในส่วนของเสื้อผ้าเบคอนแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าได้นะครับผมก็ถือว่าเอาไม่ได้ดูแย่นะครับส่วนตัวผมว่ามันก็ดูดีนะครับในสไตล์เบคอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับพอจะแบบมีงบ Robux เหลือๆนะครับอาจจะประมาณสักสิบ Robux ห้า Robux ก็ได้นะครับผมก็อาจจะแบบว่าเอ้ยดูในส่วนของเสื้อที่เป็นนักโทษจริงๆเลยนะครับมันจะดูดีกว่านี้นะครับจะได้เข้าแบบสไตล์นักโทษเลยนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่มี Robux เนี่ยจะสายฟรีแบบนี้ก็ได้ครับคือเสื้อผ้าเบคอนหรือเสื้อผ้าที่แบบว่ามันก็ฟรีเหมือนกันนะครับก็มีแบบพวกแบบลายพิซซ่งพิซซ่าเนี่ยก็พอแบบจะใส่ได้นะครับผมแต่ถ้าใครมี Robux เหลือๆนะครับย้ำว่า Robux เหลือๆนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ Robux เนี่ยไปดูพวกเสื้อนักโทษแบบนี้ก็ได้ครับผมอันเนี้ยก็จะเป็นเสื้อนักโทษที่มันดูดีขึ้นมานะครับผมจะซื้อแค่เสื้อก็ได้นะผมว่าถ้าเกิดซื้อกางเกงมันจะดูแบบ <laughs> มันจะดูรวมๆกลมกลืนไปนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะลองไปให้ดูสักเล็กน้อยนะครับย้ำว่า Robux เหลือๆนะครับค่อยซื้อนะครับอันนี้คือซื้อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเฉยๆนะครับอ่ะก็จะใส่มานะครับผมสำหรับเสื้อนักโทษแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรารวมในส่วนของตัวกางเกงด้วยผมรู้สึกว่ามันกลืนกันไป <laughs> มันมันดูเป็นม้าลายเลยนะครับมันก็ดูไม่เท่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราใส่เสื้อเฉยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะอันนี้เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ผม reset สักรอบหนึ่ง ผมน่าจะกดใส่เสื้อแล้วใช่ไหมอ่ะอันนี้ปิดเอาไว้เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของเสื้อที่เป็นนักโทษนะครับกับกางเกงฟรีนะครับอันนี้เนี่ยก็คือใช้เพียงแค่ห้า Robux เท่านั้นเองนะครับก็คือซื้อเฉพาะเสื้อนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากได้เป็นเซ็ตชุดนักโทษเลยก็จัดไปอีกห้า Robux นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันกลืนไปผมก็จะไม่ซื้อนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองตัดฉากนะครับไปดูในตัว map เลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าอ่า low season แล้วกันนะครับไม่รู้ว่า low season จะรองรับพวก accessory นะครับหรือของที่แจกฟรีหรือเปล่านะเพราะว่าปกตินะครับของที่แจกฟรีบางชิ้นเนี่ยในส่วนของ map low season ก็ยังไม่รองรับนะครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าดูกันเลยครับ
บุกทะลวงมันเข้าไป
พอเราเข้าสู่ตัว map มานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับท่านานะครับเป็นในส่วนของตัวป้ายนะครับอ่าป้ายด้านหลังนะครับป้ายนักโทษของเรารองเท้านะครับแล้วก็เสื้อนะครับลายเขาเรียกว่าอะไรดิ <laughs> อ่าลายนักโทษอ่าผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับลายนักโทษกับกางเกงฟรีเบคอนนะครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับก็ถือว่าออกมาดูดีนะครับในระดับหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ map นี้มันปรับภาพสวยด้วยผมชอบ <laughs> ผมชอบโทนสี map นี้นะเออเวลาแบบแต่งตัวอะไรมาใน map นี้ก็เรียกว่าดูดีหมดเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวเบคอนนะครับใช้งบในการแต่งตัวครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่ ห้า Robux เท่านั้นเองนะครับผมอ่านะครับแต่ถ้าใครไม่มีแบบ ห้า Robux จะใส่เสื้อเบคอนนะครับหรือเสื้อลายพิซซ่าที่เป็นแบบฟรีๆเลยก็ได้นะครับ